เวลา สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่ สาม โดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากคณะรัฐศาสตร์ เข้ารับปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายจำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มหาวิทยาลัยรามคำแหงปฏิบัติภารกิจหลักทั้ง สี่ ประการของสถาบันอุดมศึกษา ได้แก่การจัดการเรียนการสอน การวิจัย การให้บริการทางวิชาการแก่สังคม และการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม อีกทั้งได้เพิ่มภารกิจที่ ห้า คือ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อให้บัณฑิตทุกคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความคิดและวิจารณญาณ ผ่านการฝึกฝนสั่งสมประสบการณ์ความรู้ พัฒนาสู่ทักษะความสามารถที่จำเป็นในยุคปัจจุบัน มีคุณธรรมประจำใจและอุทิศตนเพื่อสังคม